ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สยามนะครับ ด้านหน้าของเราก็คือ บี ที เอส แล้วก็ Eve and Boy นะครับ อันนี้ก็จะมีแบบว่าร้านค้าร้านอะไรต่างๆเนี่ยช็อป Adidas อะไรเงี้ยของขายเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ฝนตกนะ <laughs> ทุกคนว่าจะมาเดิน ถึงแม้ว่าฝนตกก็จะไม่เป็นปัญหาสำหรับเรานะครับ เพราะว่าเราเตรียมร่มมาอยู่แล้ว <laughs> นี่ก็คือจะมาเดินเล่นนะ เพราะว่าวันนี้แบบว่าเอ่อนัดกับเพื่อนไว้ว่าจะไปถ่ายรูปกันแต่ว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วมั้งถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยฝนตกเฉย คือตอนนี้หน้าหนาวนะ แต่ว่าฝนตก <laughs> พามาเดินดู เฮ้ย อันนี้เป็นแบบร้านร้านชา ไปหานั่งดื่มเครื่องดื่มอะไรเบาๆ ไปเดินเล่นก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเดินย้อนกลับมา นี่เดินเข้าไปตรงนี้ไหมโอ้โหฝน ฝนเริ่มตกแล้วเอาไปดูด้านนี้ไปดูด้านนี้กัน มีรถเมล์ รถเมล์สายเจ็ดสิบสาม ที่ผ่านบ้านเรา สายเจ็ดสิบสามฝั่งด้านหน้าเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์แล้วก็สยามพารากอนนะครับ เนี่ยเห็นนะ อันนี้คือจุดที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ฝนตก ไปเดินพาเดินเล่นนะครับ ด้านหน้าของเรานี่ก็เป็นลิโด้นะครับ ลิโด้คอนเน็ก เออไปดู โอ้โห นี่ ด้านหน้าสยามเซ็นเตอร์ บรรยากาศฝนตกนะครับ กรุงเทพมหานคร ชอบชอบ แต่ว่าวันนี้เอาร่มเล็กมาเฉยเลยอะน่าจะเอาร่มใหญ่มาเนาะ ก็จะได้เดินเล่นสบายๆ แล้วก็จะได้ไม่ไม่เป็นแบบว่าไม่ เปียกด้วย สยามเซ็นเตอร์ถ้าเดินตรงไปเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็เป็นจุดที่เขาถ่ายรูปป้ายกรุงเทพมหานครนะฮะ เดี๋ยวเห็นนะ อันนี้ที่เราเดินผ่านมาฝั่งนี้จะเป็นลิโด้นะครับ โอ้โหไฟลิโด้สวยมาก ด้านในลิโด้ก็จะเป็นขายของทั่วไปนะทุกคน สวยมาก โอ้ถนน ตรงไปเจริญผลตรงไปพระพงพระรามแล้วก็เลี้ยวซ้ายสามย่าน เดี๋ยวพาเดิน เดินเล่นนะ เดินเล่นช่วงฝนตกกัน ตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณแบบบ่ายสามจะสี่โมงเย็นนะ โอ้ จอใหญ่มาก โอ้รถไฟฟ้ามา อ๋อเราต้องเดินตรงนี้แล้วเพราะตรงนู้นไม่มีอะไรแล้ว ให้เดินดู เดินดูฝั่งด้านนี้นะฮะ เราต้องไปหาคาเฟ่นั่งแล้วแหละทุกคนเพราะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้แล้วตอนนี้คือฝนมันเริ่มตกหนักแล้วนะ เอ๊ยยังไงยังไง ดูบรรยากาศนะ ฝนฟ้าฝนเริ่มมา ทีแรกมันก็อึมครึมมาทั้งวันแล้วนะกรุงเทพมหานครเนี่ยแต่คิดว่าเอ้ยมันยังไม่ตกหรอกคิดว่าแบบ น่าจะไม่ตกเพราะว่ามันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะสรุปคือตกเฉย ดู ร้านขา เฮ้ยร้านนี้เป็นแบบร้านเสื้อผ้า ว่าตรงโซนนู้นเป็นอะไรไม่รู้ ขอเดินแบบ ไปดูด้านนี้นะ ร้านของส่วนมากตรงแถวๆนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้านะ ร้านเสื้อผ้าร้านอะไรเงี้ย อืม ร้านเสื้อผ้าร้านแว่นนะฮะ โอ้ ไม่เป็นไรเดินไปเรื่อยๆฝนตกก็ตกไปเลย มั่นใจไม่กลัว <laughs> อ๋อเอาตรงนู้นคือมันเป็นแบบว่าทางเข้าลิโด้ไงเห็นปะ ก็จะมีแบบว่าร้านค้าเยอะหน่อยนี่คนก็ไปเดินข้างข้างล่างลิโด้กัน เออเพลิน เป็นคนชอบแบบ เป็นคนชอบฝนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ารู้ว่าฝนจะตกจะใส่รองเท้าแตะมาไม่จะจะไม่ใส่รองเท้าผ้าใบมา ตอนนี้คือใส่รองเท้าผ้าใบมามันก็เลยบอกว่าอาจจะ <laughs> อาจจะมีความกลัวรองเท้าผ้าใบเปียกเล็กน้อยอุ้ยรองเท้าสวยจัง นี่ ร้านรองเท้ารองเท้าเหมือนกันร้านเสื้อร้านรองเท้าอะไรเงี้ยเนาะ อุ้ยนี่มีแบบเบอร์เกอร์ ไอศครีม อ๋อขึ้นไปที่ตึกอันนี้ได้นะตึกข้างบนสุดนู้นนะมันจะมีแบบ พวกคาเฟ่อะไรอยู่ด้านบนน่ะตึกสยามสเคปอ่ะ อันนี้เขากำลังสร้าง ตอนกลางวันคนแบบว่า วันนี้มีแบบว่า ร้านกาแฟเอยร้านแบบนม นี่ไงร้านร้านเบอร์เกอร์นะฮะมอสเบอร์เกอร์หุ้ยคนไม่มีด้วยนะนั่งเล่นๆชิวๆได้สบายๆเลยนะฮะ บอสเบอร์เกอร์มอสเบอร์เกอร์เดี๋ยวลองไปทางด้านนี้ดู นี่ถ้าเราเดินมาด้านนี้จะเป็นตึก นี่ตึกสยามสเคป สยามสเคปตรงนี้ก็จะมีพวกร้านของกินอะไรอยู่ด้านบนเดี๋ยวเราจะไปตอนสุดท้าย เดี๋ยวเราจะมานั่งสยามสเคปคิดว่าน่าจะไม่ได้เดินละมั้งที่อันนี้เนี่ย เดี๋ยวลองลองข้ามไปดูฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ เดินเล่น นี่ <laughs> ชอบมากแหละบรรยากาศแบบฝนตกอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่น่าใส่รองเท้าผ้าใบมาเลย น่าใส่รองเท้าแตะ แล้วก็น่าจะเอาร่มใหญ่กว่านี้ นี่มันร่มเล็กเกิน ตัวเล็กเกิน อืม ซื้อร่มใหม่เลยไหม <laughs> ร่มใหญ่กว่านี้แต่ที่บ้านก็คือร่มเยอะมากเลยนะแต่ว่า เราพกเป็นร่มแบบร่มพกพาที่มันเป็นตัวเล็กๆอะไรเงี้ยไว้กันแดดกันฝนเล็กน้อยอย่างเงี้ย ไม่ได้กันฝนตกหนักนะฮะ นั่นนั่นด้านในลิโดนี่ อันนี้คือจุดที่คนเขาชอบมาเดินกันตอน กลางคืนนะเนาะ มีป๊อปมาร์ทด้วยทุกคน โอ้บรรยากาศตอนฝนตกนี่คือบ่ายสามนะ บ่ายสามนะ คนก็จะแบบว่าไปเดินอ่ะเดี๋ยวเรามา มาดูบรรยากาศแบบว่าตาม ถนนหนทาง ไปให้ดูบรรยากาศ นี่ <laughs> โอ้ฝนตกหนักอยู่นะ ว่าไป สยามตรงนู้นคือสยามสเคปแล้วก็ถ้าเดินต่อไปก็จะเป็น เอ็ม บี เค นะครับสามารถไปเดินเล่น เอ็ม บี เค ได้เดี๋ยวเราจะขึ้นสยามสเคปไปด้านบนแต่ว่ากลัวว่าแบบเฮ้ยหรือว่าไปข้างหลังดีไปร้าน คาเฟ่ด้านหลังดีกว่าที่มันมีแบบ อยู่ด้านหลังสุดที่เราเคยไปอ่ะ แต่ก็พาทุกคนเดินเล่นสยามตรงนี้ก่อนหน่อยนึง ก่อนที่จะเดินอุ้ยก่อนที่จะเดินไป เอ๊ะ กลางคืนสวยนะแถวเนี้ย อืม อ้าวก็ฝนตกมาเลยสิ ตอนนี้แขนเปียกหมดแล้วอะเพราะว่าร่มมันเล็ก เฮ้ยเข้าด้านนี้ดีกว่าเข้าซอยนี้ดีกว่า เข้าไปดูซอยนี้อันนี้เป็นซอยลิโด้นะครับ เข้าในซอยนี้ดีกว่า นี่มีเสื้อด้วยร้อยเก้าเก้า สองเก้าเก้า อืม นู่นด้านนู้นก็มี ด้านนู้นก็มีเสื้อเหมือนกัน อันนี้คือลิโด้นะถ้าเราเดินไปก็คือไปทะลุด้านหน้าเมื่อสักครู่ที่เราเดินมา เดี๋ยวพาเดินดู อืมค่ะ อุ้ยเนี่ยมีเสื้อสองร้อยบาท อ๋อเสื้อก็ราคาไม่แพงนะทุกคนเนี่ยอยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาทสองร้อยบาทเต็มเลยนะทุกคนแล้วก็จะมี เป็นร้านเป็นเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยเนาะ ด้านในเขาจะมีอะไรเนี่ยอ๋อนี่ทำเล็บ อ๋อร้านเสื้อผ้า อ๋อ อันนี้คือ อ๋อสอนทำขนมอะไรเงี้ยเหรอ มีเสื้อผ้าเต็มเลย ร้านเสื้อผ้าร้านของกินนะฮะ ว้าว อันนี้เป็นพังๆคือโอ๊ยนี่โปโป้ชอบซื้อร้าน คือเขามีแบบแต่งสไตล์พังนะ ของของคนอื่นแต่งแบบพังแต่ของเราถ้าไปแต่งปุ๊บกลายเป็นพังพลาด <laughs> พังเผลอ พังผิด <laughs> ถ้าเราไปแต่งอะถ้าคนอื่นแต่งก็โอเคอยู่บางทีการแต่งมันก็ต้องดูด้วยสภาพโครงสร้างใบหน้าด้วยเนาะ ถ้าหน้าตาดีแต่งยังไงก็ผ่านนะ แต่ถ้าหน้าตาแบบว่าอย่างเราอย่างเงี้ย จะใส่เสื้อผ้าแบบหรูหราขนาดไหนก็เขาก็คิดว่าร้อยเก้าเก้าเลย เอ้า หมดแล้วเห็นไหมเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเราย้อนอีกซอยหนึ่ง คำพ่อค้า พ่อค้าบอกว่าตกแรงอีกแรงอีกแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงอีกแรงอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าคือถ้าฝนถ้าฝนไม่ตกคนก็จะไม่เข้ามาเดินข้างในใช่ไหมแต่พอฝนตกคนก็จะมาเดินด้านในเยอะ <laughs> พ่อค้าก็ตกอีกตกอีก <laughs> ให้คนเข้ามาเดินด้านใน อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ เนี่ยอ้อมอ้อมไปทางซ้ายมือ ไปทางนี้ ออกไปทางนี้ โอ้ ร้านทำเล็บ ร้านทำผมทำเล็บเต็มเลย อันนี้สยามวันฝนตกนะฮะ โอ้ยตกแรงอยู่นะเนี่ยทุกคน อืม โอ้ ตกแรงอยู่นะ เนี่ยร้านอาหาร เดินไปนี่ก็เป็นเอ่อ บี ที เอส แล้วนะ อ๋อร้านเสื้อผ้าแบบ เต็มเลย ร้านทำผมร้านเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เลย ของกิน ว้าว อ่าก็ตกไปเลย <laughs> ก็ตกไปเลยเอาเลยเอาเลยเอาอีกเอาอีกตกแรงกว่านี้แรงกว่านี้ <laughs> ตกเข้ามาแรงกว่านี้ <laughs> โห แล้วเราก็จะไปฝั่งนั้น เดี๋ยวเราจะเดินกันหุยน้ำเริ่มมาแล้วเนี่ยเห็นปะ น้ำเริ่มไหลเห็นปะ อืม อุ้ยอุ้ยร้านเสื้อผ้า อุ้ยร้านเสื้อผ้าใหญ่มาก ใหญ่โตโออา อุ้ยนั่นร้านกาแฟเหรอ coffee ไปแบบ สามารถเข้าไปดื่มได้นั้นนะ หรือว่าจะเป็น เชสเตอร์ก่อน มันมี coffee อยู่ตรงนั้นอันนั้นก็เป็นร้านขนมเหมือนกัน เราข้ามไปดูฝั่งนู้นไหม เอ้ยอันนี้อะไรอะ โกโก้ อ๋อเป็นร้านหุย ของกิน อ๋อแล้วอันนี้ร้านกาแฟเหมือนกันเนาะ อ๋อ กาแฟ โอ้ลมเอ้ยฝนตกแรงมากทุกคนดูเนี่ย ดูบรรยากาศ นี่คือเป็นถนนอ่ะเมื่อสักครู่เราเข้าไปซอยนู้นนะแล้วก็เราเดินมาเรื่อยๆ เนี่ยข้างหลังเนี้ยมีคาเฟ่อยู่นู่นด้านใน แต่ว่าเราก็อยากขึ้นไปแบบ อาจจะขึ้นไปข้างบนเนาะ อุ้ยทุกคนฝนตกแรงมากเลยอ่ะ <laughs> นี่ เออมันได้มันได้คอนเทนต์อย่างเงี้ยแหละเนาะ ก็ว่าจะแบบมาเดินเล่นๆนะ สรุปได้ได้คอนเทนต์ฝนตก <laughs> ดู เออไปสิไปสิ โหมันคือร่มเราไม่สามารถที่จะ <laughs> กันฝนได้ขนาดนั้นนะก็ร่มเราเล็กอะแต่ถ้าเราข้ามไปมันก็เปียกอะทุกคน โอ้โหร่มน้องร่มน้องใหญ่มาก เนี่ยอยากข้ามไปตรงนู้นอยู่นะแต่ว่าร่มมันเล็กอะ เออให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศฝนตกนี่แหละ อืม นะ โอ้ยน้องน้องน้องเปียกเปียกเปียก โหตกแรงมากเลยอะ นี่คือตรงนี้เราชอบเราชอบตรงสยามอย่างหนึ่งลุมใช่ไหมมาเห็นปะ ด้านข้างตรงแถบสีดำนั่นคือเอ่อเป็นท่อระบายน้ำนะครับเขาจะทำท่อระบายน้ำคือแบบเนี่ยน้ำทำเป็นขีดเป็นร่องมายาวๆเลยเวลาฝนตกมามันก็จะไหลลงมาคือมันไม่ต้องมาไหลรวมกันที่เดียวไงบางบางหลายๆที่อ่ะหลายๆที่เขาจะทำเป็นแบบเป็นท่อระบายน้ำคือสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมห่างๆกันใช่ปะแต่ที่นี่เขาทำเป็นแบบเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้เลยเวลาฝนตกอ่ะน้ำมันก็จะไหลลงได้ทุกที่แล้วก็ท่อระบายน้ำหรือว่าทางเดินอะไรต่างๆมันจะเรียบเสมอกันหมดเลยก็คือเราไม่ต้องแบบว่าเดินไปแล้วไปสะดุดนู่นสะดุดนี่พื้นต่างระดับอันนี้จะไม่มีก็คือมันแบบดีโอ้แต่ว่า <laughs> ตกไม่หยุดเลยทุกคนเอาไงดี ไปฝั่งด้านนู้นด้านนู้นมีอะไรไหมไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะตรงนู้นก็เป็นแบบเป็นห้างแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรขายแล้วนะ โอ้เราไปตึกสยามด้านนู้นน่ะจริงๆมันมีคาเฟ่ตรงนู้น แต่ว่าเราไปตึกของสยามสแควร์ดีกว่า ก็ประมาณในโอ้โหฝนตกแรงมาก งานเข้าแล้ว <laughs> ไม่ได้เก็บผ้าด้วย <laughs> ไม่ได้เก็บผ้าที่ซักไว้ด้วยอ่ะที่สำคัญ ไปเดี๋ยวเดินไปทางนี้ อุ้ยมันไปไม่ได้แน่เลยอ่ะ นี่ไงเห็นไหม โอ้ เนี่ยเมื่อสักครู่เราเดินออกมาจากตรงนี้นะ เรามาจากตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเนี่ยจริงๆเราจะเราไปตึกนี้ อุ้ยดูฝน ทุกคนเห็นเม็ดฝนนะ เม็ดฝนมันโปรยปลายลงมา อย่างแจ่ม อุ้ยนี่ก็กับคาเฟ่คือตอนนี้พวกร้านกาแฟร้านอะไรจะได้รับอ่า <laughs> การเข้าไปใช้บริการอย่างเยอะแยะ เพราะว่าฝนตกนะฮะ เอาไงดี เอาแล้วก็ข้ามไปเลยแต่ว่ารองเท้าน่าจะเปียกแน่เลยอ่ะ อืม อ่าไปทุกคน อุ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยมันตกแรงอยู่นะ <laughs> คือเราต้องเดินอู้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 ฝนตกแรงมากเลยอะลมแรงมาก เห็นเห็นมันเริ่มเบาแล้วอะก็เลยเดินออกมาสรุปคือโอ้ตาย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 แล้ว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 รีบก่อนรีบก่อนโอ้เปียกหมดแล้วกางเกงเปียกหมดแล้วเสื้อเปียกหมดแล้ว <laughs> โอ้จำไว้เลยว่าแบบร่มนี้คือถ้าฝนตกแรงอะไม่สามารถช่วยเหลือเอ้ยมันเริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว คือตอนนี้เราจะเดินไปตึกนี้ สยามสเคป โอ้ดูนี่เห็นไหมน้ำเขาไหลมารวมกัน นี่ตึกสยามสเคปอยู่ด้านด้านนี้ อันนี้นี่บรรยากาศ แต่ฝนฝนเริ่มหยุดแล้วฝนเริ่มหยุดแล้วไปเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้เราเดินออกไปทางนี้ต่อ โอ้โอ้แต่แต่ คือก็คือเปียก ก็คือก็คือเปียกหมดแล้วกางเกง รองเท้า อืม ถ้ารู้ว่าฝนตกนะ ใส่รองเท้ากางเกงขาสั้นรองเท้าแตะมาเดินให้ฉ่ำเลย อุ้ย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 รองเท้าเปียก โอ้ยรองเท้าเปียกแล้วเพราะว่าจมน้ำเมื่อกี้ <laughs> เดินไปดำจ๋ำเลยอ่ะ <laughs> เอาเอาอันนี้ก็มีน้ำอีกเอา ขอมาเดินมาทางนี้แล้วกัน จิ๊บจิ๊บนี่ทุกคนเข้ามาแล้วตอนนี้เข้ามาในตึกสยามสเคปแล้วนะครับอันนี้ชั้น G นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนเดี๋ยวจะขึ้นชั้นบนนู่น ไปนั่งกิน ไปนั่งชิล อ๋อมีสตาร์ด้วย อยู่ทางนี้ ขึ้นด้านบนเดี๋ยวนี่ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะชั้นล่างก็จะเป็นแบบขายของคาเฟ่ชั้นสองชั้นนี้ก็จะเป็นแบบคลินิกแล้วก็เป็นชั้นอาหารอ๋อนี่ขึ้นชั้นสามแล้วทุกคน กำลังขึ้นไปที่ชั้นสาม โอ้ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่นะครับ ชั้นสี่ก็จะเป็นชั้นที่แบบว่าอยู่ด้านบนเนี่ยเขาจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ ส่วนมากเขาจะมายืนถ่ายรูปกันตรงนี้สวยๆ ของตึกสยามสเคป นี่สวยมาก ว้าว นี่ข้างล่าง ชั้นหนึ่ง ชั้นสาม food ชั้นสี่ถึงเจ็ด parking โอ้โห ชั้นสี่ถึงเจ็ดคือที่จอดรถหมดเลยอะชั้นแปดก็เป็น beauty ชั้นเก้า ชั้น เก้า เอ นนยาวไปถึงนู้นเลยเนาะ เยอะมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นเก้าแล้วนะครับเนี่ยก็จะมีแบบประมาณนี้นะ แลบมีอะไรมีเนี่ย <laughs> ด้านบนมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะ <laughs> แล้วก็คาเฟ่นกแก้ว โอ้เนี่ยมาดูวิว เดี๋ยวพามาดูวิวแต่ว่าไปหาที่นั่งมันไม่มีแน่เลยอะคาเฟ่นกแก้วเต็มแน่เลย ทุกคนแบบเยอะแยะมากมาย คนมา นั่งดื่มเครื่องดื่มกัน วิไม่มีที่ ไม่มีที่นั่งแน่เลย จะขอดูก่อนเนาะ เออบ่มีจ้ะ ไม่มี เดี๋ยวให้ดู โอ้ด้านข้าง ด้านข้างนี้เป็น มาบนคลอง ตอนนี้เราก็มาซื้อเครื่องดื่มนะครับ ที่เคาน์เตอร์เนี่ยก็จะแบบว่า มีมีธนาคารด้วยนะ มีกสิกรด้วยเนี่ยกสิกรไทยแล้วก็เซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็มีโต๊ะนั่งอะไรเยอะแยะมากมายเลยทุกคนถ้าแบบว่าใครมาด้านบนนี้คือมาชั้นเก้านะครับ ก็จะมีตรงนี้ แล้วได้ที่นั่งเราต้องอุ๊ยตรงนั้นก็ดีนั่นน่ะแต่ที่นั่งเราก็ดีอยู่ อ๋อแต่ตรงนั้นก็จะเห็นแบบว่าจุดนั่งอะไรต่างๆนานาเลยนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน มาเดิน <laughs> ฝนตกไง ก็เลยอาจจะไม่ได้ไปไหนเยอะเนาะ เฮ้ยแก้วเขาน่ารักจังเลยอ่ะ ดูดิ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องดื่มมาแล้วนะครับ นี่เลย ก็เป็นแบบว่ากาแฟปั่น ก็จะประมาณนี้นะครับ เจอกันบาย